หยิบไม้เรียวมา โดมรีบเบรกหลังเมทัลลองชุดว่ายน้ำ ห้ามโป๊มาก เดี๋ยวโดนตี เมื่อนักร้องสาวอย่างเมทัล สุขขาวนะครับ โพสต์รูปตนเอง ที่ลองสวมชุดว่ายน้ำลงใน ไอ จี ส่วนตัว พร้อมกับเขียนข้อความครับว่า คือรูปถ่ายขายชุดว่ายน้ำอยู่บ้านจ้า เป็นที่เลื่องลือมาก พอเท่าเจอเจ้าที่ทำ pattern ชุดว่ายน้ำสวยมาก ขนาดอ้วนขึ้นสี่โล ก็ยังดูมีหุ่น ชอบ pattern ช่างมาก นี่มาในรูปแบบคอเซ็ตเพราะ I love จบรายงานด้านคุณสามีอย่างหนุ่มโดม ปกรณ์ ลัมนะครับ รีบเข้ามาคอมเมนต์อย่างไวพร้อมกับบอกว่า ห้ามโป๊มากนะ เดี๋ยวโดนตี เมทัลนะครับ พร้อมกับตอบกลับว่าไม่โป๊เลย อยู่ในบ้านเราค่ะ เอางานนี้ครับ คุณสามีเห็นสาวเมทัลภรรยาสาวเซ็กซี่ออกสื่อขนาดนี้ครับ ไม่รู้คุณสามีจะมีห่วงบ้างไหมนะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ